สวัสดีครับพ่อพี่น้องของปลายสุภุสคนครับสวัสดีสี่ทุกท่านครับผม พาชมทีมงานตอนนี้กำลังนะครับต่างฝ่ายต่างทำงาน ทีมงานนี่อาจารย์พรเจพรนี่ก็ท่าสีนะครับ เริ่มท่าสีนะครับของอุบลสายัณต์ซาวด์1997ออนตัว2ครับท่า สีไปเรื่อยๆครับพุ่นละกลางเดือนกันยาสิมีงานมีการมาสนา ท่าก่อนเนาะ มีเวลาว่างก็ท่าไป นะครับ เป็นกำลังใจให้กัน อีกฝ่ายนี่ครับเป็นฝ่ายก่อสร้างครับ เป็นก่อสร้าง สร้างออฟฟิศนะครับที่รับงานของอุบลสายัณต์ซาวด์1997ครับนี่นะครับต่างฝ่ายต่าง เหตุงานกันเนี่ยโอ้ ใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้ว เดี๋ยวสาบฟังหนึ่งเนาะฟัง ก็สิใส่กระจกใส่ ประตูหน้าต่าง เจ้ากันสุดๆทุกคน นี่ครับ ไปอยู่โกดังกับหน้าที่ไพ่หน้าที่มัน ท่าไฟท่าสีก็มีทำก่อสร้างก็มีท่านี่กาพุ่น ขันตอกลำโพงขันตู้ลำโพง ขันดอกลำโพงใส่ ตู้ นี่นะครับทีมงานต่างฝ่ายต่าง งานกันไป นี่ อันตู้เปลี่ยนเสียงดอกเสียงแหลมเสียงน้ำ กลาง อันใดมัน ดังบ่ดังก็เอาออก ซ่อมแซมไป นี่แหละ ช่วงเวลาพัก ฝ่ายนี่ก็ขันตู้กันครับนี่ขันตู้ วาเทคเหมือนกันนะครับโดยทีมงาน F1 อุบลสายัณต์ซาวด์1997ครับผม ถอดดอกถอดลำโพงถอดยังคือกันนะซ่อมแซมไป ตัวใดบ่ดีเอาออก หาตัวดีมาใส่ เพื่อผลงาน ที่จะได้ออกมาดี นี่ทีมงาน F1 ฝากไว้นะครับสำหรับ F1 อุบลสายัณต์ซาวด์นะครับไป2ระบบ2หน่วยผลได้ ไปลำสิ่งกับไปลำเรื่องกับไปลำเรื่องนี่ไปหลายเนี่ยจังน้อยผลข้างละ12ใบ เบ็ดข้างละ24ใบผลเด้อวาเทคนะครับ ฝากกันแน่เด้อพี่น้องเด้อ ลำเรื่องกับไปลำสิ่งกับไปลำประยุกต์กับไป บ่ไปตะลำหาเรื่องว่าสันเอา อันนี้ก็ขันดอกโอ้เบิดแต่สิแนวเฮ็ดครับผม ขันบ่ค้าน ขันขยันขันแข็งเบิดครับงานเฮ็ดในโกดังพุ่น เยอะแยะมากมายละมายมากครับผมนี่ เฮียหมูนะครับ มื้อนี้ฝน สิตกมานอเฮียหมูมาทำงานช่วยทีมงานวันนี้ ผลมากันดอกขันยางนะครับ เฮียหมูหนุ่มพเนจรทีมงานหนังนะครับเจ้าของหนังอุบลสายเศร้านี่แหละครับ นี่นะครับ มันนี่เรียกเริ่มอ้วนๆเนี่ยเพราะว่าเป็นมาตรงานใหม่ๆกับพ่อมีเงินซื้อกินอยู่ว่าสั่นช่วงนี้ อะ มางานใหม่ๆก็ได้กินอยู่น้ำขวดว่าซั่น ทีมงานบางคนก็ไปงานมาเพิ่งมาใหม่ๆสดๆร้อนๆรับเงินมาเช้านี่ ก็ได้ซื้อน้ำซื้อหยังมากิน นี่นะ มีเงินเฮาก็ซื้อ ไผมีเงินก็ซื้อให้กันกินน้ำกันนี่ฮักกันแพงกันนะ ฮักกันไว้คือข้าวเหนียวปั้นหนึ่งไม้ยาสิเพแตกมันคือน้ำถือข้าวเหนียวนี่ กินแน่น้ำขวดน้ำเปล่ากินแตะเหล่าไรโอ้ ปุ่น โอ้ยปุ่น ซ่อมแซมกันกินกันอันนี้ก็ได้ซ่อมนะครับแอมนี่แอมนี่ก็เอามาซ่อมได้ซ่อมเดียวนะมั้งนี่ มานี่แอมก็ส่งซ่อมเนาะโอ้ย หลายอย่างหลายแนวครับ ซ่อมแซมกัน ว่าจะบ่ขานเบิดเวียกเฮ็ดอยู่โกดังครับเด้อ เฮ็ดแล้วก็พี่มีทิปมีตับให้อยู่ มีงานทำดีกว่าไม่มีงานทำนะครับ สู้ๆเจ้าก็สู้ๆทุกคนครับเป็นกำลังใจให้กันซึ่งกันและกัน คือเก่า นี่นะครับ นี่ครับทำงานความสามัคคี เหตุงานสำเร็จไปด้วยดีนี่ ที่มาซอยกันต่างฝ่ายต่างทำงานช่วยกัน ขอบคุณ FC ทุกท่านครับผมที่รับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับผมคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้แล้วพี่น้องเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ